คำสั่งกระทรวงกลาโหม ที่ 748/15 เรื่องกำหนดผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือกและคณะกรรมการชั้นสูง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติรับราชการทหารฉบับที่ 3 พ.ศ. 2507 และแก้ไขเพิ่มเติมโดยประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 226 ลงวันที่ 15 ตุลาคม 2515 จึงกำหนดผู้ดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้เป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือก และคณะกรรมการชั้นสูงในท้องที่แต่ละจังหวัดคือ ข้อ 1 แม่ทัพภาคที่ 1 มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือกและคณะกรรมการชั้นสูง ในกรุงเทพมหานคร จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดตราด จังหวัดนครปฐม จังหวัดนครนายก จังหวัดนนทบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดปทุมธานี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดราชบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดอ่างทอง ข้อ 2 แม่ทัพภาคที่ 2 มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือก และคณะกรรมการชั้นสูงในจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดเลย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดอุบลราชธานี ข้อ 3 แม่ทัพภาคที่ 3 มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือก และกรรมการชั้นสูงในจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิจิตร จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดลำพูน และจังหวัดลำปาง ข้อ 4 แม่ทัพภาคที่ 4 มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือกและ คณะกรรมการชั้นสูงในจังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง จังหวัดพังงา จังหวัดพัทลุง จังหวัดภูเก็ต จังหวัดสงขลา จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดสตูล ในกรณีที่จำเป็น หรือมีเหตุการณ์พิเศษ ให้ผู้บัญชาการทหารบกมีอำนาจสั่งให้แม่ทัพภาค เปลี่ยนแปลงกรรมการตรวจเลือกในบางท้องที่ได้ตามที่เห็นสมควร ทั้งนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2516 เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2515 พลเอก บุรศักดิ์ วรรณมาศ ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้ใช้อำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม